ทำไมสูบบุหรี่ใส่นางเอก The Wind Rises เป็นอนิเมะที่บอกเล่าชีวิตของจิโร่โฮริโคชิวิศวกรออกแบบเครื่องบินท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเป็นพระเอกคนแรกของจิบลิเลยค่ะที่สูบบุหรี่และนั่นทำให้เกิดข้อถกเถียงว่าการสูบบุหรี่ในอนิเมะนั้นเหมาะสมหรือเปล่า และซีนที่คนพูดถึงกันเยอะมากก็คือซีนที่นางเอกป่วยเป็นวัณโรคแต่จิโร่กลับสูบบุหรี่อยู่ข้างเธอซะงั้น ทั้งนี้นะคะ ตัวอนิเมะจะดำเนินไปในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ซึ่งทางการแพทย์จะยังไม่ได้มีวิจัยถึงโทษของบุหรี่อย่างชัดเจน และเพิ่งมีรายงานว่าบุหรี่นั้นอันตรายในช่วงปี หนึ่งเก้าหกสี่ เท่านั้นค่ะ เลยอาจจะกล่าวได้ว่าตัวละครไม่รู้ว่าบุหรี่นั้นอันตรายต่อปอดนั่นเอง แต่ถ้าพูดถึงบริบทของอนิเมะนะคะ จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วจิโร่ก็ตั้งใจจะออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก แต่นางเอกกลับดึงมือไว้แล้วบอกว่าสูบตรงนี้ก็ได้ เพราะในขณะนั้นเป็นช่วงที่วัณโรคกำลังระบาดในญี่ปุ่น และคนที่เป็นวัณโรคก็เหมือนกับโดนโทษประหารไปแล้วค่ะ จึงอาจเป็นสาเหตุที่เธออยากให้จิโร่สูบบุหรี่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะอยากใช้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ